จงกล้าที่จะค้นหาตัวเอง มีคนเคยบอกว่าคนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่เขาเริ่มต้นจากทำสิ่งที่รักและหลงไหล ในกรณีที่เราไม่รู้ว่าเรารักและหลงไหลอะไร เราสามารถใช้วิธีการต่อไปนี้เพื่อค้นหาสิ่งที่เรารักและหลงไหล ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าการค้นหาสิ่งที่เรารักและหลงไหลไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็มีหลายวิธีที่สามารถช่วยได้ หนึ่ง ลองทำหลายๆอย่าง ลองเข้าร่วมกิจกรรมหรือลองทำงานหลายๆด้าน ดูว่าสิ่งไหนที่ทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นและมีความสุขเมื่อได้ทำมัน สอง ตั้งคำถามกับตัวเอง การตั้งคำถามกับตัวเองก็เป็นวิธีที่ดี ลองถามตัวเองว่าเมื่อไหร่ที่ฉันรู้สึกมีความสุขและมีความหมายมากที่สุด หรือฉันสนใจเรื่องอะไรเป็นพิเศษ สาม พูดคุยกับคนที่คุณเคารพและชื่นชม บางครั้งการฟังประสบการณ์และความเห็นจากคนอื่น สามารถเปิดมุมมองใหม่ๆและช่วยให้เราค้นพบสิ่งที่เราหลงไหลได้ สี่ การศึกษาและอ่านหนังสือ หรือบทความในหลายๆหัวข้อที่หลากหลาย การได้เรียนรู้เรื่องราวและความรู้ใหม่ๆ อาจทำให้คุณค้นพบสิ่งที่คุณรักและหลงไหล ห้า ใช้เวลากับตัวเองเพื่อสะท้อนความคิด บางครั้งการใช้เวลาอยู่กับตัวเองและคิดทบทวนเรื่องราวในชีวิต ก็ช่วยให้เราค้นพบสิ่งที่สำคัญสำหรับเราได้ หก ตั้งเป้าหมายและทดลองทำตามเป้าหมายนั้น บางครั้งเมื่อเราเริ่มทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งและเห็นความก้าวหน้า เราอาจจะพบว่ามันกลายเป็นสิ่งที่เราหลงไหลได้ สุดท้ายอย่ากลัวที่จะล้มเหลวหรือทำผิดพลาด เพราะการทดลองและการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง เป็นส่วนสำคัญในการค้นหาสิ่งที่เรารักและหลงไหลได้เป็นอย่างดี